ครับขอกราบสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่าน นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่นนะครับ วันนี้องค์ชายสเตชั่นก็พากันมาอยู่ที่วัดหนองสองห้องนะครับ ในงาน ทอดผ้าป่านะครับแห่เทียนเข้าพรรษา ครับ วันนี้ก็พามาดูภาพยนตร์กลางแปลง2จอนะครับวันนี้ ครับแล้วก็คือนี่กองผ้าป่านะครับสำหรับวันนี้วันที่1นะฮะ ที่เราจะแห่เทียนกันในวันพรุ่งนี้นะครับนะวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดหนองสองห้องครับนะวันนี้ ก็กองผ้าป่าก็ หลายกองด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์ก็ มาดูชม กองผ้าป่ากันก่อนนะฮะ ร่วมกันสร้างนะครับ งดเหล้าเข้าพรรษา ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่าภาพยนตร์ ทั้งสองจอก็จะพาไปดูกันว่าวันนี้มี ทีมงานอะไรบ้างทั้งสองจอนะครับนะฮะ ก่อนที่จะไปดูภาพยนตร์ก็ ร่วมกันทำบุญกันตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คณะกรรมการนะครับที่ดูแลเรื่อง กองผ้าป่ากันนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับว่างเว้นจากการงานแล้วก็มาเที่ยวชมกันได้ครับที่วัดหนองสองห้องนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่เทียนนะครับพรุ่งนี้วันที่2นะครับ แห่เทียนเข้าพรรษากันนะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ครับที่วัดหนองสองห้องครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพาไปดูนะมีภาพยนตร์ทั้งสองจอนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ แล้วส่วนก็ power ก็จะเป็นของ
ยอมแหละไปนอนให้รอดยอม น้ำกำลังขึ้น
ครับและนี่ก็คือขุมพลังนะครับขุมพลังของวันเพ็น เฮอริเทจ นะฮะก็คือท่านเฮอริเทจนี่เองนะครับของเสี่ยอู๊ด ก็ได้ 8,500 นะครับ 8,500 แล้วก็ 3,600 อีก2แท่น อันนี้
พาลงบกครับ
ก็ค่ำคืนวันนี้ก็ แรงเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับวันเพ็นเฮอริเทจก็อย่าลืมนะครับติดต่องานติดต่อการกันได้นะครับติดต่อที่ บริหารงานโดยเสี่ยออฟนะครับติดต่อกันได้นะฮะ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ รอเวลานะครับ พระกำลัง ลงโบสถ์นะฮะทำวัดเย็น สัก คู่ใหญ่ๆนะฮะรอให้พระ ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยก็ได้ฟังซาวกัน นะครับสำหรับจอนี้ก็คือวันเพ็นเฮอริเทจนะครับ และนี่คือจอที่2นะฮะขนานกันนะครับวันนี้ขนาน สองจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีดำเนินนะสีดำเนิน อันนี้ก็มาด้วยตู้ผีกระแทกหลังนะครับก็มาด้วยกัน24ดอกเหมือนกันครับวันนี้24ดอกเหมือนกัน ฮอนก็จะเป็นของ Nexon แหลม4กล่องนะครับ แหลม8กล่องนะครับฮอน1โหลครับอันนี้ ก็ลงขนาดด้วยกัน2จอ ส่วนระบบเสียงก็จะเป็นของ Vertex นะครับ Vertex Vertex 5,000 นะครับวันนี้ก็ลงด้วยกันหลายท่านด้วยกัน ก็คงต้องรอเวลาครับรอให้พระท่านทำวัด ให้เสร็จก่อนก็คงจะได้ฟังเสียงซาว สนุกสนุกมันๆกัน อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศก่อนที่ จะเปิดซาวนะสำหรับช่วงการติดตั้งตอนนี้ก็ถือว่า 100% แล้วนะติดตั้งอุปกรณ์ทั้งสองจอเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ เราจะพาไปดูอุปกรณ์ใกล้ๆ สำหรับสีเพชร ดำเนินก็ลงมาด้วยแหลม ข้างละ4กล่องนะครับก็คือ8กล่องฮอนก็จะเป็นของ Nexon นะครับ ข้างละ6ปากนะครับก็เท่ากับ1โหล2ข้าง ส่วนลำโพงเบสก็จะเป็นของ ผีกระแทกหลังนะครับอันนี้ก็ข้างละ12ลูก อันนี้คือ แสงเพชรนะครับแสงเพชรดำเนินจอนี้ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของ วันเพ็นเฮอริเทจกันบ้างนะครับอันนี้ วันเพ็นเฮอริเทจก็จะเป็น horn ของSA นะครับ Standard นะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นทัดนะวันนี้ก็เพราะว่า ลมมันแรงครับลมแรงก็ใช้วางที่อังลาเอา วันนี้ก็ horn Standard ก็ ข้างละ6 ปากเลยครับก็1 โหล ครับก็แบบนี้ แหลมก็ข้างละ3 กล่องนะซึ่งน้อยกว่าทาง แสงเพชร1 กล่องนะครับ ส่วนลำโพงเบสก็จะเป็นของ Standard นะครับ Standard 24 นิ้วนะครับ ก็ข้างละ12 ลูกนะครับสองข้างก็24นะฮะเบสเท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะฮะก่อนที่จะถึงเวลาเปิดซาว นะครับ ทั้งสองจอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็องค์ชายสเตชั่นก็ขอฝากไว้ด้วยครับก็อย่าลืมนะดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้องค์ชายด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็องค์ชายก็ติดตามคลิปต่อไปในช่วงเปิดซาว มาให้ชมกันนะครับ สำหรับช่วงนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ